เพื่อนๆครับ ผมอยากจะให้เพื่อนๆช่วยเช็ค ตรรกะ logic ของผมนิดนึง คือเมื่อวานเนี่ยผมได้ไปร่วมงานคุณธนาธร เอ่อ Facebook Live จริงๆ เมื่อวานนี้คุณธนาธรไม่ได้มา แต่อาจารย์ปิยบุตรมา แล้วก็น้องช่อพันนิกามา ผมก็ไปร่วมด้วยนะฮะสิ่งที่คุณธนาธรทำเนี่ยคือ สิ่งที่คุณธนาธรและคณะก้าวหน้าทำก็คือ จัดอีเวนต์ขึ้นมาทำการ Facebook Live Streaming แล้วก็เชิญชวนคนที่ชมเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือไม่คนไทยก็แล้วแต่ ถ้ามีจิตศรัทธามีจิตเมตตา จะช่วยบริจาค นะฮะคนละ ยี่สิบ บาท ห้าสิบ บาท ร้อย บาท ห้าร้อย บาท พัน บาทก็แล้วแต่เนี่ย ทางคณะก้าวหน้าเนี่ยเขาก็จะเอาเงินจำนวนเนี่ยไปแจกต่ออย่างคนที่เดือดร้อนอย่างคนที่ขอมา โดยไม่มีการเช็คประวัติว่าที่ขอมาเนี่ยลำบากขนาดไหนลำบากจริงไหม นะฮะ แล้วก็แจกคนละพันแจกคนละ สามพัน ที่ขอมาเนี่ยแจกคนละ สามพัน สามพัน แล้วแจกไปจน แจกไปจนหมด แจกไปจนเงินหมดนะฮะ ซึ่งผมเชื่อว่าคนที่ขอเนี่ยมีมากกว่าคนที่ได้ นะฮะ อ่ะ ก็โอเค <laughs> ผ่านไปละ แต่เชื่อไหม มีคนมาสะกิดใจผมว่า แล้วคุณฮาร์ทไปร่วมด้วยทำไม อ่าผมก็บอกเอ้าก็ผม ชอบคุณธนาธร <laughs> แล้วถ้าเกิด ไอ้ที่คุณฮาร์ทไปร่วมอ่ะรัฐบาลจัดอ่ะแล้วคุณฮาร์ทจะไปไหมผมก็สะดุดกึกเลยว่าเออจริงเว้ย ถ้าเหตุการณ์เดียวกันเนี่ยแต่เป็นรัฐบาลจัดเนี่ย ผมจะไม่ไป มีหนำซ้ำผมอาจจะวิจารณ์รัฐบาลในทางลบซะด้วยซ้ำ เออผมก็เลย ตาสว่างตื่นแบบเพื่อนๆช่วยเช็ค ช่วยเช็คตรรกะ logic ผมหน่อยได้ไหมว่าผมเพี้ยนไปแล้วใช่ไหมครับ จริงๆผมควรจะตำหนิคุณธนาธรใช่ไหมในการที่เขาทำอย่างนี้ เพราะถ้าเกิดสิ่งเดียวกันที่ทำเนี่ย รัฐบาลทำแล้วผมวิจารณ์ในทางลบแต่ธนาธรทำผมกลับไปช่วยไปช่วย พี อาร์ ซะด้วยซ้ำ ผมเพี้ยนไปแล้วใช่ไหมครับนี่ผมกำลังเป็นสลิ่มใช่ไหมครับ ไปคือ negative สลิ่มอ่าเป็นสลิ่มอีกด้านหนึ่ง <laughs> ช่วยช่วยบอกผมหน่อยครับผมจะขอบพระคุณมากผมชักเริ่มงงตัวเองแล้วครับขอบคุณครับสวัสดีครับ